อ่ะ อันนี้ก็จะมีการอัปเดตนะครับผม สองจุดศูนย์ นะครับ เพราะ underscore สาม เป็น patch ย่อยที่เป็น patch ย่อยที่สามย่อยจริงๆ อ่า ตัวเกม ตัวเซิร์ฟเวอร์เกมนะ ตัวหน้าเว็บไซต์กองทัพจะใช้งานไม่ได้นะผมในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สามนาฬิกาสี่สิบห้านาที และเข้าใจว่าอาจจะมีการอัปเดตตามรอบวันหรือรอบรายสัปดาห์อะไรเงี้ยเนาะก็ด้วย แต่ว่าถ้าไม่มีก็ก็คุณจะไม่เจอ แต่ให้เรารู้ไว้ว่าช่วงเวลาตีสองครึ่งถึงตีสามสี่ห้าจะมีการอัปเดต ใครที่เข้าเกมไปแล้วหรือว่าโดนทีบออกจากเกมมา หรือว่าเข้าเกมแล้วเข้าไม่ได้ ไม่ต้องงง มีอัปเดตนะครับ เอ่อ ถามว่าเขาแก้อะไรบ้าง ตามนี้เท่าที่ดูนะเรามาอ่านไปพร้อมกันไปเลย แก้ไขว่า อ่า ยันเกาะระดับ สิบเอ็ด นะครับผม ไม่แสดงผลในการคำนวณความเสียหายที่ทำได้ในหน้าในภารกิจส่วนบุคคลเนาะของในส่วนของตัวอ่าสมรภูมิไออันที่สองอ่ะ sector ที่สองอ่ะ Second Front นะครับ Second Front ก็คือว่า เหมือนประมาณว่ามันเป็นความผิดพลาดว่าแทนที่ว่าจริงๆแล้วมันต้องนับเนาะมันไม่ได้นับ แต่แต่ถ้าอัปเดตไปแล้วมันควรจะนับนั่นเอง อันที่สองก็คือแก้ไขปัญหาที่ตัวอ่าสถาบันยันเกาะนะครับผมถูกปิดใช้งานไป เดี๋ยวพออัปเดตแล้วก็จะกลับมาใช้งานได้ตามเดิมแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมในรถต่อไปนี้ Stinger Panzer โฟร์ อาร์ เอช Ango เอ็ม สี่ เอ สาม เจ็ด หก ดับเบิลยู Sherman Char de Transition Churchill Crocodile Charioteer Nomad อ่า Churchill Saint Galena เค บี สอง อาร์ แล้วก็ Ashbringer นะครับผมรถพวกนี้จะมีการก็คือคิดว่าน่าจะเป็นการอ่า buff เพิ่มเพื่อให้มันเท่ากับตัวรถในสายวิจัยนั่นเอง รถพวกนี้มักจะเป็นรถที่มาจากในสายวิจัย แก้ไขว่า เอ่อ หน้านับถอยหลังของตัวรางวัล การการแนะนำรางวัลนะครับผมแสดงผลในโซนเวลาของ ยู ที ซี ก็คือเป็นเวลามาตรฐานแบบเป็น ยู ที ซี บวกศูนย์น่ะนะครับผมแทนที่จะเป็นเวลาตามนาฬิกาที่เราตั้งไว้ในบนคอมก็คือเป็นเวลาแบบท้องถิ่นอะไรพวกนี้เนาะแก้ไขปัญหาที่ว่าโหมด Turbo และโหมด Engagement นะครับผมแสดงผลว่าเปิดใช้งานตั้งแต่เริ่มการรบ เปิดใช้งานอยู่ตั้งแต่เปิดการรบเลย เริ่มการก็ขอโทษครับ เริ่มการรบเลยสำหรับตัว ซี เอส หกเจ็ด เนาะก็รถ ที สิบเอ็ด ที่มีระบบที่มีระบบไอ้ตัวนี้ที่ว่ามันให้มันสามารถเลือกสลับกันได้ระหว่างว่าไม่ใช่เลือกสลับเขาเรียกว่าถ้าสะสมเกรดครบแล้วก็จะเลือกเปิดได้ระหว่างจะมีเทอร์โบกับตัว Engagement ให้เปิด ก็คือจะเน้นวิ่งหรือจะเน้นแบบว่าช่วยยิงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แก้ไขปัญหาอ่าการแปลภาษาแล้วก็ปัญหาเทคนิคบางประการ ก็ประมาณนี้คิดว่าปัญหาหลายๆอย่างก็น่าจะได้การแก้ไขแล้ว แต่ถ้าใครยังเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ลองแจ้งไปเพิ่มเติมได้ครับเนาะ ผมก็มีแจ้งไปเหมือนกัน แต่ว่าก็อย่างที่ว่าเนาะเดี๋ยวจะมีการอัปเดตนะใครที่วางแผนเก็บอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องรอก่อน ไม่แน่มันอาจจะเสร็จเร็วก็ได้ ประมาณนี้ครับ